งจิตรวมปราณ ปราณวารี กระบวนท่าที่ 11 ผิวน้ำสงบนิ่ง
อะไรนะ มันทำอะไรลงไป
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Ikq Lebron FamilyFun วันนี้ก็อยู่กับทันจิโร่พระเอกของเรานะครับคนเดิม
กับเซนอิสึนะครับ
ใช่ฮะแล้วเซนอิสึเราจะเล่าอะไรให้ฟังนะตอนที่น้องสาวเราเนี่ย
ใช่ เป็นคนเดินเวลาใหม่
ตอนที่น้องสาวเราเนี่ยกำลังจะฆ่าเราเนี่ยก็มีชายคนหนึ่งมาช่วยเรานั่นก็คือโทมิโอกะ กิยู เฮ้ยนี่นะครับก็คือโทมิโอกะ
โห กิยู
ตัวอะไรวะเนี่ย
กิยูหรือควายธนูวะน่ะ เหมือนควายธนูมากกว่านี่กิยูตัวจริงเหรอฮะ
โอ้โห
กิยู
อ๋อโอเค
นี่กิยู
เฮ้ย
โอเคครับนี่ก็คือ
ฉันไม่ค่อยยิ้มนะแกอย่ามาหัวเราะ
กิยูของเรานะครับนี่ก็คือเสาหลักนะครับ
เสาหลักวาลีนะครับโอ้โห
โหคลื่นน่าจะใหญ่แล้วเนี่ยลูกนี้
ใช่วันนี้เราก็เลยจะมารีวิว ชุดของเสาหลักกิยูแล้วก็ดาบของเขาใช่ไหมครับ Ikq Lebron
ใช่ฮะ
โอเคครับไหนลองดูซิว่าการแต่งตัวเขาเป็นยังไงครับกิยูเนี่ย
โอเคนะอ่ะเนี่ย นั่งลงหน่อยไม่เห็นนี่ฮะบอกเลยว่าอันนี้ก็จะเป็นวิกของกิยูนะครับขอโทษนี่นะครับนี่วิกของกิยูนะครับอันนี้เป็นวิกนะครับไม่ใช่ผมจริง
เหมือนพี่เสกโลโซเลย
หากว่าเธอผ่านมา
โห แต่
นี่ฮะวิกนะครับแล้วก็จะมี นี่เป็นเสื้อนะครับเสื้อนักล่าอสูรไหนให้เขาดูข้างหลังหน่อย
เป็นโควิดไหมเนี่ย
นี่หันหลังหันหลังหันหลังเนี่ยเป็นเสื้อของกลุ่มนักล่าอสูรนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็คนนี้โอ้โหผมนี่ก็ คนนี้
โอ้โห
หากว่าเธอผ่านมา
ไม่ใช่พี่เสก
นี่นะครับแล้วก็จะคนนี้เนี่ยเป็นเสาหลัก วารีนะครับนี่แล้วก็จะมีนี่เป็นกางเกงนะครับแล้วก็ถุงเท้านะครับนี่มาดูข้างล่างนี่แล้วก็จะมีชุดของเขานะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ไงว่าชุดสองสีอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะครับแล้ว
เออใช่มันมีสองสีเท่มากเลยมีความหมายอะครับ
ความหมายก็มีครับคือชุดสองสีเนี้ยเหมือนเขาไว้อาลาเขาเรียกว่าอะไร
อำลา
ไว้
ไว้อะไรอ่ะ
อำลา
ไว้อะไร
อ๋อเหมือนแบบว่าเขาเนี่ยแบบใส่ชุดของคนที่แบบว่าเขานับถืออ่ะก็คือสีแดงนะครับก็คือพี่สาวนะครับที่ช่วยชีวิตเขาจากอสูรนะครับส่วนสีนี้ก็คือเขาเป็นเด็กกำพร้าไงเป็นเพื่อนคนเดียวของเขานั่นก็คือซาบิโตะนะครับนี่ก็
พี่ของฉัน ซาบิโตะแด่ซาบิโตะฮะ
เนี่ย นี่ฮะและอันนี้ก็จะเป็น ชุดของพี่สาวเขานะเห็นเหมือนแบบมันแบ่งครึ่งกันนะครับก็คือเขาไว้อำไลนะครับกับคนที่เขานับถือมากๆเหรอ
ไว้อะไร
อันนี้นะแล้วชุดอันนี้เนี่ยครับก็คือเขาไว้อาลัยนะครับกับคนที่เขานับถือนะครับก็มีสองคนนี้แหละที่เป็นคนสำคัญในชีวิตเขานะ
โอ้โห อื้อหือ
เอาซะหล่อเลยนี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นปอกดำแล้วก็ขอบทองนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่มันก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับส่วนตรงดาบเขานะฮะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นสีทอง
นี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็หุ้มด้วยผ้าข้างในนี้ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะแล้วตรงซือบะนี้ก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะครับเป็นพลาสติกเหมือนกันนะ
โอ้
เป็น
ครับ
สีแดงเหรอสีแดงทองใช่ไหม
ไดมอนด์นะ
ใช่ฮะและอันนี้เนี่ย
เป็นสีม่วงๆครับ
เขาก็จะเขียนนะแต่ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรแต่กลับด้านนี่ฮะแล้วตรงนี้จะเป็นไม้นะคะถือสิครับเนี่ยมันก็จะเป็นไม้แบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้ามคมหมดเลยนะครับดาบแบบเขาออกแบบมาแบบเนี้ยบมากเลยนะครับมาดูใกล้ๆแบบไม่เห็นรอยไม้เลยทุกคนเฮ้ยดาบนายนี่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ดีครับผม
โหดาบดีดาบดี
ดาบดีมีราคาหลัก
เฮ้ยเหมือนดาบอันใหม่เลยช่างเพิ่งตีมาให้นะครับ
เพ่งจิตรวมปราณปราณวารี กระบวนท่าที่ 11 ผิวน้ำสงบนิ่ง
อะไรนะ มันทำอะไรลงไป
อื้อหือ
นี่นะครับทุกคนก็คือกิยูของเรานะคะเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเขาโหดหรือเปล่านะครับในเวอร์ชั่นการ์ตูนนะก็เป็นเสาหลักวาลีก็ต้องโหดอยู่แล้วนะครับแล้วเต้นอะไรเนี่ยรำมวยไทยเหรอ
ท่าไง
อ๋อท่าโอเคนะฮะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ยคือชุดกิยูของพวกเรานะครับเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเลบอนชุดกิยูเนี้ยเห็นแล้วมันดูเท่นะเหมือนการ์ตูนเลย ใช่ไหมคิดเหมือนกันไหม นี่นะแล้วมันแบบว่าชุดอันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาดีฮะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
เขาออกแบบมาดีมากเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้เราเนี่ยถ่ายคลิปแบบไหนหรือว่าใส่ชุดของใครก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe คนละ1 subscribe นะครับก็เหมือนการสนับสนุนให้ผมกับน้องเลบอนนะครับทำคลิปต่อๆไปนะลืมบอกว่าดีกี้บริวารใหม่ไอคิว
เลบอน
สวัสดีค่ะตอนนี้เราไปแล้วบ๊ายบาย